อันนี้ก็ว่ามันแม่นความผู้ใหญ่บ้านอยู่เดะครับเนาะ เพราะว่ามันมีโพสต์นะครับ บอกว่าใครที่บอกว่าบาร์โฮสคือบ่อเกิดที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก บ่ได้เกี่ยวกับบาร์โฮส บ่ได้เกี่ยวกับร้านเหล้า บ่ได้เกี่ยวกับเครื่องดื่มหรอก เกี่ยวกับสันดานคนล้วนๆ คนที่สิดีหรือสิชั่วบ่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับ อันนี้มันแม่นความจริงเลยเดะ สถานที่มันบ่แม่นเฮ็ดให้คนชั่วได้ดอกครับ ส่วนมากมันเกิดจากตัวแล้วก็จิตใจตัวเจ้าของเท่านั้นล่ะครับ ความชั่วผู้ใดสิเฮ็ดหยัง มันเกิดจากความคิดตัวเจ้าของนั่นล่ะครับ ก่อนสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม มันก็มาจากสมองโตนั่นล่ะครับ เออ คิดออกมาแล้วสิเฮ็ดหยังการกระทำมันก็ตามความคิดที่ตัวเจ้าของเฮ็ดนั่นล่ะ เพราะฉะนั้นจะจะไปโทษเลยว่าหม้องหั้นหม้องนี้เฮ็ดให้คนบ่ดี มันเคยคิดเบิ่งตัวเจ้าของจักเทื่อบ่ครับ มันอยู่ที่แวบแรกของความคิดตัวเจ้าของนั่นล่ะ หาอ้างข้ออ้างไปซื่อๆนี่ครับ หาโทษนั่นโทษนี่ไปเรื่อยนะครับ ถ้าตัวเจ้าของบ่คิดแนวบ่ดี แนวไปหาหม้องอื่นสิริแซนแล่นไป มันสิเป็นได้บ่ครับ ก็อยู่ที่ตัวเจ้าของนะครับเฮ็ดเองทั้งนั้น พยายามโบยเนาะครับ หาแนวสนับสนุนให้ตัวเจ้าของ ให้ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เพื่อสิบ่ให้ตัวเจ้าของอะเป็นคนบ่ดี ก็อ้างสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาต่างๆนานาล่ะครับ ที่จริงอะมันรู้ตัวอยู่เดะ บ่แม่นว่าแต่ตัวเจ้าของคนอื่นก็เบิ่งเขาก็รู้ครับ แต่สุดท้ายก็พยายามเนาะครับ สิหาความชอบธรรมให้ตัวเจ้าของ อ้างสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้มันผิดน่ะนะครับ เว้าง่ายๆสิผลักไปให้อย่างอื่นว่าตัวเจ้าของเฮ็ดเพราะหยังล่ะครับ เว้าง่ายๆก็เป็นข้ออ้างสำหรับตัวเองแค่นั้นล่ะครับ เพื่อสิบ่ให้คนอื่นมาด่าตัวเจ้าของ โอ้ เว้าไปแล้วนะครับ แม่นหยังก็ตามเด้อ สถานที่แม่นสิไปวัดก็ตามนะครับ มันก็สามารถแตกแยกได้เบิดล่ะครับ บ่แม่นว่าไปวัดแล้วสิเป็นคนดีเบิดเดะ มันก็บ่แม่นดอกครับ เข้าวัดไปลักของจั่งซี้ดีอยู่บ่ บ่เป็นหยังไปเว้าแต่พื้นกันจั่งซี้ มันอยู่ที่ไสล่ะครับ มันอยู่ที่ใจตัวเจ้าของทั้งนั้นครับ สถานที่มันบ่แม่นว่าเฮ็ดสิให้มันให้ตัวเจ้าของดีขึ้นดอกครับ มันก็มีบ้างครับ อืม แต่มันบ่เสมอไปนะครับ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเจ้าของ มันบ่มีผู้ใดดอกครับที่บ่รู้ตัวในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ด มันรู้ทั้งนั้นนะครับ แค่บ่ยอมรับความจริงซื่อๆ เป็นหยังครับ กล้าเฮ็ดก็ต้องกล้ารับสิ สิไปหาทางออกแนวมันบ่แม่นเฮ็ดหยัง อืม สิไปโบยความผิดให้ผู้นั้นผู้นี้ โอ้ย บ่แม่นดอกครับ ผมว่ามันบ่เข้าท่า เฮ็ดหยังก็ยอมรับใจใจนักเลงตั่วครับ ถ้าคิดว่าสิบ่อยู่หรือว่าอิหยังแล้วสิไปสิแตกแยกแล้วก็ไปโลดครับ ก็บอกกันโลดครับ นี่หาแต่ข้ออ้าง เออ ว่าแนวนั้นดีบ่ดี โอ้ย คือมัน มันหาแนวร้อยแปดพันประการมาอยู่แล้วล่ะครับ เพื่อที่สนับสนุนตัวเจ้าของ สร้างความชอบธรรมให้ตัวเจ้าของ เป็นนางเอก หรือว่าดูดีในสายตาคนอื่น จริงๆแล้วบ่ครับ บ่แม่นเลยเดะครับ เขาก็เบิ่งออกอยู่เดะ คนนี่มันเบิ่งออกเดะครับว่าสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดตัวเจ้าของสร้าง หรือว่าเฮ็ดให้มันดูดี รับบทผู้ถูกกระทำ หรืออิหยังต่างๆนะครับ เขารู้เบิดครับ ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้ นอกจากสิคนหูหนวกตาบอด บ่เบิ่งความเป็นจริง ก็ไป คือเว้าง่ายๆ มั่วๆไปนะครับ อืม พอจั่งซั้นแล้ว พอคนอื่น พอเขาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็ไปคล้อยตาม บ่เบิ่งความเป็นจริง ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นจั่งใดนะครับ ซุมื้อ เอฟ ซี บ่ต้องว่าหยังดอกครับ ไผไผก็เบิ่งออก เด็กน้อยก็รู้ครับ ผมบอกเลยว่าใหญ่ขึ้นน่ะ แฮ่งสิรู้ว่าครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น บ่ต้อง ว่าสิปิดช่องทางหลายๆช่องทางสิบ่ให้เด็กน้อยรู้ดอกครับ แม่นป้าก็ตามเด้อเบิ่งแหน่ล่ะณปัจจุบันนี่ปิดแล้วไปช่องทางฮู้บ่คิดว่าฮู้บ่ครับลูกหลานสิบ่ฮู้บ่ครับแฮ่งคักตัวชัดเจนโพดคักกว่านั้นก็ขึ้นหน้าขึ้นตาปานสิวพุ่นล่ะครับแฮ่งซุมื้อมันถ้าว่าจิ้นมันก็หลายแนวเนาะครับมันสิจิ้นหรือบ่จิ้นสิจริงหรือบ่จริงก็บ่ได้ไปอันนี้หรอกครับอันนั้นมันก็แล้วแต่ก็เป็นสิทธิ์ของคนสิเฮ็ดอีหยังไปแล้วนะครับบ่มีผู้ใดได้ไปอันนี้ดอกแค่อย่างเดียวนั่นล่ะครับที่มันเกิดปัญหาก็คือการแซะแค่นั้นล่ะอืมคือแซะบ่เลิกบ่แล้วนะทำท่าซื่อๆนี่เดี๋ยวก็บทนางเอกกับเขาคือเก่านะครับเฮ็ดมาตลอดแล้วฮู้แล้วมันเป็นวิธีการก็เข้าใจอยู่อืมแต่ว่าถามว่าเหมาะสมหรือสมควรบ่อืมเบิ่งเองโลดครับว่ามันเป็นจั่งซี้มันสมควรบ่เนาะครับหรือบางคนก็สิถูกใจอืมรับบทนางเอกตลอดอันนั้นก็แล้วแต่ครับมันบ่มีแนวเว้าแนวว่านั่นหรอกครับเพราะว่าเฮารับรู้แล้วแหมสิเอาอิหยังเนาะเอาง่ายๆมันเปลี่ยนแปลงความคิดยากนะครับผู้ใดคิดจั่งใดก็แล้วแต่ครับคิดเอาโลดมักแบบนั้นแล้วมักบทนางเอกก็แล้วแต่แล้วครับนั่นแหละครับสุดท้ายมันบ่อยู่ที่หยังนะครับอยู่ที่สันดานตัวเจ้าของเท่านั้นล่ะครับว่ามันแม่นหรือบ่แม่นนะครับอันนี้คือเพิ่นคงสิโพสต์ลอยๆออกมาผู้ใดสิคิดว่าเข้าตัวเจ้าของก็แล้วแต่นะครับนี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นเอามาแชร์กันเพจใหญ่ต่างๆเนาะครับนี่แหละครับคนเฮาถ้ามันบ่รู้จักตัวเจ้าของมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ